ดีใจด้วย วันนี้เงินเข้าแล้วนะ บัตรคนจน กดได้เลย รีบไปเช็คด่วน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่กำลังมีคนให้ความสนใจกันเป็นจำนวนมากเลยนะคะ โดยผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนั้นนะคะ ก็จะได้รับเงินอยู่ สาม ประเภทด้วยกันนะคะ อย่างแรกก็คือได้วงเงินเพื่อซื้อสินค้าของกินของใช้ที่จำเป็น และสินค้าเพื่อการศึกษาจากร้านธงฟ้าประชารัฐจำนวน สองร้อยถึงสามร้อย บาทต่อเดือน โดยไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้นะคะ อย่างที่สองนะคะก็คือได้ค่าเดินทางรถโดยสารสาธารณะ ทั้งรถเมล์รถไฟฟ้า รถไฟฟ้าใต้ดิน รถบขส และรถไฟ ประเภทละ ห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือน อย่างที่สาม ได้วงเงินซื้อก๊าซหุงต้ม สี่สิบห้า บาทต่อ สาม เดือน โดยนำบัตรไปซื้อก๊าซจากร้านที่ร่วมรายการ โดยไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้เช่นกันนะคะ ส่วนวันที่ สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ ก็มีการจ่ายเงินให้กับผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ก็ได้รับเงินอยู่ที่คนละ ห้าสิบ บาทถึง หนึ่งร้อย บาทตามเกณฑ์รายได้นะคะ โดยผู้ที่มีรายได้ตั้งแต่ ศูนย์ ถึง สามหมื่น บาทต่อปี ก็จะได้รับเงินช่วยเหลืออยู่ที่เดือนละ หนึ่งร้อย บาท ส่วนผู้ที่มีรายได้ตั้งแต่ สามหมื่นหนึ่ง บาทไปจนถึง หนึ่งแสน บาทต่อปี ก็จะได้รับเงินช่วยเหลืออยู่ที่เดือนละ ห้าสิบ บาทนะคะ ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ก็ยังจะได้รับเงินคืนภาษีมูลค่าเพิ่มร้อยละ ห้า บาทในเดือนถัดไปด้วยนะคะ โดยผู้ที่ใช้จ่ายผ่านบัตร หนึ่งร้อย บาท ก็จะได้คืนภาษีมูลค่าเพิ่มอยู่ที่ ห้า บาทนะคะ ถ้าใช้จ่ายผ่านบัตรจำนวน หนึ่งพัน บาท ก็จะได้คืนภาษีอยู่ที่ ห้าสิบ บาทนะคะ และถ้าหากว่าใช้จ่ายผ่านบัตรจำนวน หนึ่งหมื่น บาท ก็จะได้คืนภาษีจำนวน ห้าร้อย บาทนะคะ โดยเงินก็จะถูกโอนเข้ากระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า e-money นะคะ ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็สามารถนำบัตรไปกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะ หรือจะใช้รูดซื้อสินค้าและบริการกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการก็ได้นะคะ ส่วนในวันนี้นะคะก็คือวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ก็มีเงินเข้าแล้วนะคะ ซึ่งก็จะเริ่มจ่ายให้นะคะ ก็จะเป็นค่าน้ำจำนวน หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะคะ ผู้ที่จะได้รับเงินตรงนี้นะคะ ก็จะต้องเป็นครัวเรือนที่ใช้น้ำประปาไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดนะคะ และก็ได้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะจ่ายให้ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสอง ไปจนถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลยนะคะ และก็เงินอีกส่วนหนึ่งนะคะ นั่นก็คือเงินค่าไฟฟ้านะคะ ก็จะจ่ายให้ครัวเรือนละไม่เกิน สองร้อยสามสิบ บาทต่อเดือนต่อครัวเรือนนะคะ ซึ่งผู้ที่จะได้รับสิทธิ์นะคะ ก็จะต้องเป็นครัวเรือนที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดนะคะ แล้วก็ได้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้วเช่นกันกับค่าน้ำนะคะ ซึ่งรวมทั้งค่าน้ำแล้วก็ค่าไฟนะคะ ก็จะได้ที่ครัวเรือนละไม่เกิน สามร้อยสามสิบ บาทนะคะ พ่อแม่พี่น้องคนไหนนะคะ ที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์ไว้นะคะ ก็อย่าลืมไปเช็คเงินในบัตรคนจนดูได้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ